ไปเลย
อืม
สองสามสามก้อนยังไงก็แตก
แต่สิ่ง คือของผม ผมกะไว้แล้วแหละ ผมลองนับจากเพชรอะไรแตกแน่นอนอยู่แล้ว
เปิดได้เลย
อ๋อก้อนสิบก้อนแรกแตกเลยไปเลยปุ๊บอ่ะยังไม่หาย
แต่แม่งได้อะไรก็ไม่ สคิปเลย
อืม
เห็น มันเห็นอยู่แล้ว
โอ้ เปิดผมได้ครับ
ครับผมเฮ้ยทำไม epic เยอะจังเออ
อุ๊ยมาแล้ว
ฮะ ไวจังโหหักคอน
โอ้ ได้หักค้อน
ไม่เปิด
โอเคเลย ดำไหม
เอ
ร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ
อ ได้ตัวเดียวก็แตกไวเกินอุตส่าห์เตรียมใจมาแบบ
นี่แหละ ไอดีวันนี้ก็จะเป็นประมาณเนี้ย จัดการเลย ไอดีนายด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอดีผมมีแค่
สแกนได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวใหม่หมดเลย
ร้อยห้าสิบเก้าครับ
โอ้ไอ้นี่ดี ปั้นมันอยู่ แต่น่าจะไม่ได้ปั้น
ถูกครับ
เออแต่ลุงเอกมีอามานะนี่
ตามฟิลใช่ไหมล่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
ลุงเอกมีอามาสองตัวด้วยนะ
หลงดีเกิน
ตามฟิลใช่ไหม อ๋อ เปิดได้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตามฟิลตัวหนึ่ง เข้าใจ
แล้วก็มีกระต่ายสองตัวแล้วก็มีหนูระเบิดสองตัว
เมื่อเมื่อกี้ไอดีอะไร
โอ๊ย มีกระต่ายด้วยซ้ำอ่ะ
เมื่อเมื่อ
เล่นอะไรก็ไม่ได้ คือมันไม่มีตัวที่ผมถนัดอยู่ในไอดีเท่าไหร่
อืม
เมื่อกี้ไอดีใครได้ตัวของ
ลุงเอกครับคือ
ดีตรงเอกอะ
คือเตรียมไว้สองร้อยก้อนแต่แตก
มาเร็วจังวะ ไม่ผ่านไปสักสองร้อยก่อนมาเร็ว
ยี่สิบก้อน
แต่หักค้อนดี
เกิน
ก็ไวป้า
ชอบหักค้อนอยู่แล้ว
ไอตัวของไอตัวชนะอามาไม่ไอตัวอีกตัวนึงที่เปิดได้
ใช่ใช่แล้วก็อามานก็มีอยู่แล้วด้วยเฮ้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 
ใช่ ลงเพิร์ดเก่ง
ที่
เมืองเอสใช้พี่แก ต้องใช้พี่แก
พร้อมอืมเห็นม่วงสี่สิบพอชดเชยได้แหละ
ผมว่าพี่ชนะหมื่น แล้วเจ็ดพันเหลือ
ไปเลยอ่ะไม่หาย
ไม่หาย
สองดาวบวก
อ๋อ
บวกห้า
โอ้ epic เยอะอยู่แต่อันเมื่อกี้เยอะกว่าเนี่ยสองรอบจบเลย
เปิดได้ดีใครครับคุณฉีด
อ่าไอดีหมอครับอ่ะสามสามรอบจบเลย
เฮ้ย ทำไมข้างหลังมันแดง ๆ
ปึ๊บปึ๊บ
ให้ Epic เยอะขึ้นเฉย
อ่า
มา
ๆใช่ แค่ Epic เยอะขึ้น
อ่า
ไม่มาเลยมันเลยเอง
เฉยๆ
เดี๋ยวทำไมอันเมื่อกี้มาเร็วจังอะอุตส่าห์เตรียมใจ เออ
นี่ไง
เออถูกหลอดเต็ง
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย โอ้โฮ
โอ้เผ่าเดียวกัน
แรงกว่านี้ โอ้โห
ความเออ
คอนเซปต์อะไรเนี่ยอ่ะสามสิบก้อนโอเค
ก็ฟิลหนึ่งไง
คอนเซ็ปต์ คอนเซ็ปต์ฟาร์มไง ตัวโซโล่
คอนเซปต์พิษไฟสบายเลย
เออ <laughs> ได้สามคู่เลย
ไม่เป็นโอ้ถือว่าดีนะอย่างเงี้ย
เออเด้ง เอ ซี ซี ด้วย
โอ้เจอช่องไปเยอะ
ปุ๊บ ปุ๊บ ไปเลยหาย ไม่หาย
อาจจะหลอกหาย
ปุ๊บ
นี่ตัวนี้เก่งปั้นแล้ว
เดี๋ยว
โซบอน
นี่
หายเอ้ย เห็นไหมบอกแล้วมันเป็นทิก
นั่นไง เห็นว่าจะเคลียร์เยอะทำไมล่ะ
โอ้มาเลย
บอกแล้วไม่ เชื่อ
มันเป็นทิก
ทิกไงหลอกหลอก
นี่มา
มันแตกทุกไอ
มา
มีน้อยไม่มีมี
ดีแล้ว
มีน้อยไม่แตกนะ บอกไว้ก่อน <chuckles>
เนี่ยดูดิเนี่ย ข้างบนเนี่ยลุงเอกเนี่ยแล้วก็คุณวีซัว
ที่ นับมือเลย
อ่า
อ่า วิโอลาวิโอลาอินโทรเวิร์ต
เจ็ด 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 เจ็ด
ขนาดนี้ มันไม่ถึงห้าสิบทุกคนเลยตัวชีพ ไอ้ตัวเองมาแล้ว
โทรเวิร์ตต้องมาแล้วมันจะได้มี
เก็บล็อตเก็บล็อต
ดูสิจดไว้เลย
มันจะมี
ได้ได้ได้
ดีหนึ่ง
เออมันต้องมาแล้วเนี่ย
อันนี้ตัวธรรมดาธรรมดา น่าจะหมดวันไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้
เออ ไม่ได้เลย
พร้อม
ไม่ไม่รู้ผมไม่ค่อยชอบทำเทรนนิ่ง
let's go หายไม่หาย
อ้าว
เดี๋ยววันนี้
มันไม่หายอ่ะ อ่า ไออิสเบลมาเยอะแล้วนะ หาย ไม่รู้ว่าหายหรือเปล่า
ผมก็กดคลิกซ้ายมันจะได้มาไวๆลืมไปไม่ใช่ดีตัวเอง
อ่า
เฮ้ย แม่งดักขวา
อะไรครับเนี่ย
ไม่นะ
อ่า
เดี๋ยว
คงไม่โดนดัก
ไม่นะ
ระวัง
มันไม่หรอก
อันสุดท้ายแล้วเนี่ย
ผมไม่หรอกมั้ง
เกมมันคงไม่ใจร้ายแบบหลอกให้เปิดหรอก
เออ เออ
เออ ที่เอาเพชรไปซื้ออีกทีหนึ่งสิ
เก้าหนึ่งเจ็ดสี่ครับ
เดี๋ยว
ทีนึง
ให้ทำฟิวชั่นหน่อยไม่ได้อะ
อ้าว มันแตกจริง ๆ อาจจะอีก สิบอันแตกก็ได้
อ่ะ หมดตูด ในคลัง
ไปซื้อเก้าร้อยเพชรไป
เกมมันล่อลวงกำลังล่อลวง
ในคลังมีอะไรไหม
หรือว่าแตกหมดแล้วตัวเองไม่แตก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะไม่มีจริงเหรอ มันไม่มีจริง เออ นี่ไง ยังมีอยู่ ยังมีอยู
ง่ายหินฟ้าเลย
่
กี่อันอะ
ยังมีอยู่
เกมบอกงกนี่นะโดนงกกลับเลย
อ่ะเม็ดเดียว ปึ๊บ หาย ไม่หายวะ อ่า
เพชรมีตั้งเยอะ
เพชรไม่ทำอย่างอื่นไง
เดี๋ยวแตกแน่
มันไม่หาย <laughs> อะไรวะ
ไม่
ได้ติ
กูถามมึงจริงๆนะ
เย้ได้ตี
แล้วเปิดชิ้นหนึ่งไง
หาย มันไม่หายอีกแล้วเนี่ย
เกมเกมมันหลอกเอาหิน
ๆสงสารว่ะ
ลงทุน
เกมมันล่อซื้อ
เอา
ตา
แล้วคนอื่นเขาแตกอ่ะ
ย
เออเขานิดหน่อยเอง
เอาอีกเหรอชี
<laughs>
อาการ
<laughs>
เปิดทีละก้อนเปิดทีละก้อน
มาแล้ว
มันจะเป็นไปได้เหรอ
ร้อน
หาย ไม่หาย
อันนี้พอนี้
ไม่
อะไรวะ
พอนี้พอ
หาย
เฮ้ย
เปิดทีละก้อน
ไม่นะ
มันไม่หาย
ไม
สติ๊กเกอร์
่
ไอ้เหี้ยสงสารที่ไหนเลยพอแล้วพอแล้ว
ไม่หายกันแล้ว
หยุด
ไม่ต้องลุ้นแล้ว
เจ็บปวดเหลือเกิน
อ๋อร้อน
พอแล้วพอแล้ว
อ้าวยังมีดองกล่องเอาไว้อยู่ เปิด หินฟ้า
โอ้ทรมาน
เออ มีหินฟ้าด้วย
ดูดูแล้วเจ็บปวดหัวใจ
หินฟ้า ไม่มี ไม่มี
เหี้ยแม่ง
หินฟ้า
เกมแม่งหลอก
โอ้โหซื้อไปเท่าไหร่สอง สองพันเพชรเลยเหรอ
ใจเยอะกว่าทุกคนรวมกันแล้วนะหินที่เปิดเนี่ย อ่ะ
รวมกันด้วยนะ
หาย ไม่หายว่ะ
ไม่หาย
ไอ้เหี้ยเกมแม่งโหดจัด
หืมเหมือนทีละก้อนซื้อมาสิบ
<laughs>
เรียกคนไม่นับคุณสี่
อันนี้มันมีหินหรือเปล่าวะ
อืม อืม
เนี่ย แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
โอ้โหร้อนดี
ตีบวกยังไม่เสร็จ
ไม่นะเพชรหายของผมก็เหลือร้อยกว่า
ไอโกเลม มีอะไรวะ หินฟ้า หินฟ้า อ่า เพชร
ลุ้นลุ้นมันมาวันเดียวใช่ไหม
อ่าเปิดทีละก้อนซื้อ
ใช่
โอ้โหเกม
เพชรมาหกสิบ
อ่า Warrior Pack Warrior Pack
แล้วก็อารีนา อารีนาได้อะไรไหม เป็นไหม ต้องได้แล้ว อ่ะ ไม่ได้
น่าสงสารก็แล้ว
มันวันเดียวเหรอหนึ่งแถมหนึ่ง
วันเดียวมันล่อหินเฉย
โอ้โหพรุ่งนี้อดลุ้นสินะ
เทรนนิ่ง เออ อีกนิดนึง ไม่อยากใช้เบียร์เลย
ใช้ได้
โอ้โหเบียร์เยอะใช้ไปเถอะ เพชรยังเพชรที่มันมีน้อยกว่าเบียร์ข้างใช้
อ่า โซ โซไม่มี กาบาดไป แล้วก็แมงมุม อ่า แมงมุมมีหินฟ้า เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ จบที่ห้าได้หินฟ้าอีกโอ้เบสแมทเลย ก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปเลย หาย ไม่หาย
เออ
อ่า
อ่า
อืม ตารางฟิวชั่น
ติดติดเยอะ
อืม
อ่าไฟเออร์ไนท์
หมดไปเท่าไหร่แล้ว
โดนเกมหลอก
สี่สิบบวก ไอ้สิบเอ็ดสองรอบ แล้วก็ปะปลาอีก
ประมาณหกสิบ
หกสิบเจ็ดสิบ
ห้าใช่หรอ
ประมาณนั้น มีไฟเออร์ไนท์ไฟเออร์ไนท์ไฟเออร์ไนท์ก็ตีบวก อื
ไดเวอร์พรุ่งนี้
ม น่าจะได้อยู่แหละพลังงาน หนึ่งพันเจ็ดลบหนึ่งพันหนึ่งร้อยเหลือหกร้อยหารสี่สิบ
ลงแซนน่าจะได้หินฟ้าก้อนหนึ่งให้คุณโอ๊ต
คูณหนึ่งสามศูนย์ โอเค มาดีเป๊ะ ผมไม่ได้ใช้อารมณ์
ไม่ไม่ฟังจากเสียงสงบอย่างนี้ไม่ใช้หรอก
เออ
<laughs> หาย เอ้ย หายแล้ว
เฮ้ยบ้านะ
ได้เลย
ล้นล้นล้น
โอ้ย
เฮ้ย อื้อหื
ดีตัวหนึ่งอ่ะ
อ
คนเคะ
หมดไปเท่าไหร่เนี่ย
สีเขียว
มึงต้องการอะไรจากกูอะ
เอาอ่า
ไม่นับ
จดของตัวเองด้วย
นะฟิลไม่คาเกะฟิลไม่คาเกะฟิลไม่คาเกะ
แตกตัวที่สองก็เก้า
เออ
เออ
โอ้ กดเพชรลง กดเพชรเลยไงล่ะ
<laughs>
กดถูก
เออ เผ่านี้มันต้องใช้พิษเปล่าวะซีเคทเนี่ย เออ
ไม่รู้อะ แต่ก็ยังน่าจะมีโอกาสใช้อยู่
เย้ ได้ speed ต้องไปแก้ speed อีกแล้ว ต้องไปแก้ speed อีกแล้ว